สวัสดี สวัสดีครับทุกคนวันนี้โอ้โหให้ตายซีโรบินนี่ของเล่นเยอะแยะไปหมดเลย ไหนดูซิว่ามันมีอะไรบ้างมีทั้งมังกรไดโนเสาร์ ทุกอย่างนะครับเดินได้หมดเลยเริ่มจากนี่ก่อน โอ้โหนี่ควายนะครับดูซิว่ามันเดินได้ เราจะพามันมาเดิน รอบฮูระฮุกนี่โอ้โห ตามด้วยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์หรือมังกรกันแน่ นี่ช้าง เฮ้ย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 ชน ชนช้างไปเลยนี่ข้าเป็นควายข้าแข็งแรงนะจะบอกให้ โอ้ยติด อ้าวหงายท้องเลย นี่ดิ้นนอนดิ้นเลยร้องไห้งอแงเลย ช้างน้อย นี่เหมือนช้างที่อยู่ในมาม่าเลยนะ โดนควาย นี่ เจ้าช้าง นี่โดนควายชนโดนควายไล่ชนนะ เอาสิไดโนเสาร์สองตัวจะทันกันเฮ้ยช้างต้องเอาขึ้นมาแล้ว นี่ต้องให้ไอ้ควายไปก่อนแล้วเพราะ นี่ช้างตัวนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเขา โย โย โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอมาแล้วโอ้โห เบียดกันทำไม จะเบียดกันทำไมเอาสิเอาสิใครจะไปได้เอาสิ ลองดูสินี่หงายท้องเลยเอาสิเอาสิหงายท้องไปเลย ล้มไปเลย เยี่ยมมาก ไม่ล้มนะฮะ ไม่ล้มไม่ล้ม นี่โดนควายเชิงเอ้ย เป็นไงล่ะโอเคทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะกันบ๊ายบาย